นี่นะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าทางเข้านะครับ ทางที่เราจะเข้าไปสะพานกระจกนะครับ วันนี้เขยภูไทนะครับ พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยววัดหงส์ทองนะครับ
แกนะพูดนะแก
สะพานกระจกนะครับ ยื่น
ปึ๊บปึ๊บ
ออกมา
สถานที่ของเรา
ออกมาทะเลเลยเลยนะครับ นี่ครับกำลัง กำลังพาทุกคนเดินไปชมกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างใน วัดหงส์ทองแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมสะพานกระจกกันนะครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง การ ปรับปรุงนะครับ แต่ก็เปิดให้เข้าชมเรื่อยๆนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนๆนะครับ มารับชมนะครับ มารับชมมาเที่ยว แล้วก็มาทำบุญไหว้พระนะครับ ที่ ครับครับ ที่วัดหงส์ทองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหงส์ทองแล้วนะครับ ก็กำลังเข้าไป ทำบุญไหว้พระนะครับ
กระดังงา ไปกันไหนแดงกระดังงา ดอกสีเหลืองๆ
ระฆังเต็มเลย ระฆังเต็มเลยนะครับ
เขาเขียนชื่อไว้ไงว่ามาถึงแล้ว
นี่นะครับระฆังเต็มเลย ลมพัดเย็นดีนะครับ เย็นสบาย ลมพัดเย็น เพราะว่าเราอยู่ที่ เราอยู่กลาง ทะเล เพราะว่า ตัววัดได้ยื่นออกมา
ในทะเล
ในทะเลเลยนะครับ ยื่นออกมาเลย ไปครับ ตอนนี้เราก็จะขึ้น ไปด้านบนเพื่อ กราบสักการะพระอรหันต์ นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา ด้านบนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้นสองนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นชั้นสามต่อเลยครับ
เป็นเจดีย์
ชั้นนี้เป็นชั้นที่สามนะครับ เราขึ้นมาชั้นบนสุด
ไม่เห็นเขาขึ้นลิฟต์อยู่ได้เหรอ
นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านบน ชั้นสามนะครับ ของเจดีย์ ด้านบนนี้มีเจดีย์นะครับ นี่ครับ สามารถมองวิวได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ นั่นนะครับสะพานกระจกนะครับ สะพานกระจกที่ยื่นออกมากลางทะเลเลยนะครับ สะพานกระจก แต่ก็ยังไม่รู้ว่าให้ เข้าไปเที่ยว เดินชมได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้อง รอดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ไหว้ ขอพร เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวไปชม บรรยากาศด้านล่างกันนะครับ
ขอกำลังก่อสร้างอยู่ไงต่อเติมตึกไง
หลังจาก ไหว้พระนะครับ ก็ได้แผ่นทองคำเปลวนะครับ เดี๋ยว เราจะ พาเพื่อนๆนะครับ มาติด แผ่นทองคำเปลวด้วยกันนะครับ น่าเสียดายมากๆนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ผมมานะครับ เขาปิด เพื่อก่อสร้างแล้วก็ปรับปรุงนะครับ ก็เลยไม่ได้ขึ้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปชมวิวเลย แล้วก็ไม่ได้เดินสะพานกระจกเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่ครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนๆนะครับ มา รับชมนะครับ
การมา
น่าเสียดายมากๆ ไม่ได้ขึ้นสะพานกระจกเลยเรา
โอกาสหน้าเดี๋ยวมาใหม่ครับ
โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาใหม่
เขาจะเปิดอย่างเป็นทางการคือเดือนเมษาปีหกหก
อ๋อ เมษานี้เหรอครับ
เมษาปีหกเปิดเป็นทางการ
ได้ยินว่าเมษานี้นะครับ จะเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ เมษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เสียดายมากๆครับ วันนี้ไม่ได้ขึ้นเลย
อ่า
สะพานกระจกยาว
ถามว่า
มานี่เลยนะครับ เสียดายที่วันนี้เขาปิดนะครับ ปิดปรับปรุงนะครับ โอเคครับ ลมพัดเย็นดี เจ้าถิ่นนะครับ นอนหลับสบายเลยนะครับ น่าจะฝันด้วยนะครับ ปากสั่น น่าจะฝัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ เขยภูไทเขาวงด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ลมพัดแรงมากเลย
โดดเนี่ยเข้ามาบนโลก
ว่ายแบบกระโดด
นิ่งเลย
<laughs>
นี่แล้วเราก็จะได้หูเทนาเขาน่าจะมีอาหารเม็ดมานะลองโยนปุ๊บมันจะกินบ่
ปลาตีนเยอะแยะเลย นั่นนะครับ
อืม
ปลาตีน
นี่ปลาตีน นั่นคนที่มาบวช
ครับ
บวชชีพราหมณ์
น่าเสียดายมากๆ วันนี้ปิดปรับปรุง ไม่ได้เยี่ยมชมสะพานกระจกเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นไป ดูเอ่อบรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศาด้วย พลาดแล้ว ไม่เป็นไรครับ โอกาสหน้ามาใหม่ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ